โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ผมก็มีเว็บลงทุนเปิดใหม่ล่าสุดเลยนะ จะมาแนะนำเพื่อนๆกันนะครับสำหรับเว็บลงทุนเว็บนี้นะครับ เป็นเว็บลงทุนที่เขาจะมีโบนัสสำหรับสมาชิกใหม่ด้วยนะครับ ก็คือหลังจากที่เราทำการสมัครสมาชิกแล้วก็ยืนยันตัวตนเนี่ย เขาจะให้ทุนที่สามารถนำไปใช้ในการลงทุนได้เนี่ยจำนวน ห้าสิบ บาทนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เป็นสายลงทุนแล้วก็สามารถรับความเสี่ยงได้เมื่อเว็บมันปิดตัวลงไปเนี่ย ก็ลองมาดูคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียดต่างๆของเว็บไซต์เว็บนี้กันเนาะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่ใช่สายลงทุนนะครับ รับความเสี่ยงในการลงทุนไม่ได้เนี่ย ก็สามารถรับชมอย่างเดียวก็ได้นะครับ หรือว่าจะปิดคลิปวิดีโอนี้ไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปสำหรับสายลงทุนเท่านั้นนะครับ สายฟรีเนี่ยไม่สามารถเล่นเว็บไซต์เว็บนี้ได้นะครับ โอเค ก็ก่อนอื่นเนี่ยถ้าคนไหนสนใจเนาะก็สามารถมาสมัครสมาชิกกันได้นะครับ วิธีการสมัครสมาชิกนะครับ เพียงแค่เรากรอกเบอร์โทรศัพท์นะครับ กรอกหมายเลขที่เขาขึ้นไว้ให้สี่ตัวแบบนี้นะครับ แล้วก็ตั้งรหัสผ่านในการเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็กดสมัครแค่นี้เองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเว็บไซต์กันนะครับผม โอเคนะครับ ก็หลังจากที่เพื่อนๆทำการล็อกอินเข้ามานะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นประกาศจากทางเว็บไซต์นะครับ ว่าลงทะเบียนฟรีเพื่อเป็นผู้ใช้นะครับ แล้วก็ผู้ใช้ใหม่จะได้รับ ห้าสิบ บาทนะครับ หลังจากที่เราทำการยืนยันตัวตนนะครับ วิธีการในการรับ ห้าสิบ บาทนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆสมัครเข้ามาเนี่ย ก็ให้เพื่อนๆนะครับ กดไปที่รูปหัวคนด้านล่างขวานะครับ อ่ะนะครับ จากนั้นเนี่ยเพื่อนๆเลื่อนมาล่างๆหน่อยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นตรงนี้นะครับ ที่เขาเขียนว่าตรวจสอบแล้วตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆทำการกดเข้าไปเลยนะครับ หลังจากที่กดเข้ามานะครับ มันจะมีให้เรากรอกชื่อจริงกับหมายเลขบัตรประชาชนนะครับ ชื่อจริงตรงนี้เนี่ยให้เพื่อนๆกรอกตรงกับบัญชีธนาคารที่เพื่อนๆจะถอนเงินนะครับ ถ้ามันไม่ตรงกันเนี่ยมันจะไม่สามารถถอนเงินได้นะครับ ส่วนหมายเลขบัตรประชาชนตรงนี้เนี่ยไม่ต้องกรอกความจริงนะครับ ใส่มั่วๆไปก็ได้นะครับผมโอเคนะครับ หลังจากที่กรอกเสร็จนะครับ ยอดเงินก็จะขึ้นมาให้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ จำนวน ห้าสิบ บาทตรงนี้นะครับ สามารถนำไปใช้ในการลงทุนได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในหมวดหมู่ของการลงทุนของเว็บไซต์เว็บนี้กันนะครับ เอ่อ สำหรับเว็บไซต์เว็บนี้นะครับ การลงทุนขั้นต่ำเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับ สำหรับการลงทุนอันนี้เนี่ยจะใช้ระยะเวลาจำนวน สาม วันนะครับ ในการลงทุน แล้วก็ในแต่ละวันเนี่ยเราจะได้รับเงินจำนวน สิบเอ็ดบาทเก้าสิบ สตางค์นะครับ เป็นเวลา สาม วันเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาลองลงทุนให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมก็จะลงทุนเป็นแพ็กเกจอันนี้แหละนะครับ เพราะว่ามันเป็นแพ็กเกจที่มีราคาไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ ถ้าเว็บปิดตัวไปเนี่ยผมก็ไม่ค่อยเสียดายเท่าไหร่นะครับ ก็จะมาลงทุนอันนี้เนาะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะ ลงทุนแพ็กเกจอื่นนะครับ ก็มีให้เลือกหลากหลายเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถลองกดเข้ามาดูได้นะครับ อย่างอันอื่นเนี่ยมันจะใช้เงินลงทุนค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะครับ ผมก็ไม่แนะนำเนาะ แนะนำให้ลงทุนอัน ห้าร้อย บาทเนี่ยกำลังพอดีนะครับอ่ะอย่างอันอื่นเนี่ยเห็นไหมครับว่าการลงทุนเนี่ยขั้นต่ำเนี่ย ห้าพัน บาทเลยนะครับอ่ะเราลองกดเข้ามาดูกันนะครับ สำหรับอันนี้เนี่ยเป็นการลงทุน ห้าพัน บาทนะครับ จะใช้เวลา สิบสอง วันเนาะ แต่ละวันเนี่ยจะได้รับปันผลอยู่ที่วันละ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บาทนะครับ เป็นเวลา สิบสอง วันนั่นเอง นะครับอ่าสามารถมาเลื่อนดูรายละเอียดต่างๆได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทำการเติมเงินเข้าแอปกันนะครับ วิธีการเนาะก็ให้เพื่อนๆทำการกดไปที่เติมเงินตรงนี้เลยนะครับ ในส่วนของการเติมเงินเนี่ยก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ ส่วนของการเติมเงินขั้นต่ำเนี่ยเขาก็ระบุไว้นะครับว่าจะต้องเติมเงินขั้นต่ำ ห้าร้อย บาทนะครับ ไม่มีค่าธรรมเนียมในการเติมนะครับ ผมก็จะกรอกจำนวนเงินที่ผมจะเติมนะครับ ผมจะเติม ห้าร้อย บาทอ่ะแบบนี้เลยนะครับ ตรงชื่อโอนนี้ก็กรอกเป็นชื่อของเรานะครับ ที่เราทำการโอนเนาะโอเคนะครับ หลังจากที่กดเติมเงินมานะครับ มันก็จะเด้งมาที่หน้า คิว อาร์ Code แบบนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็แคปรูปไปแล้วก็ไปเติมในแอปธนาคารของเรานะครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเติมเงินสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับอ่าโอเคครับ ก็ตอนนี้ผมทำการไปเติมเงินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ระยะเวลาในการเติมเงินเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ ตอนนี้เนี่ยยอดเงินของผมก็เป็น ห้าร้อยห้าสิบ บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะมาทำการลงทุนกันนะครับโอเค ผมก็กดไปที่การลงทุนอันนี้เลยนะครับ แบบ ห้าร้อย บาทเนาะ ผมก็กดเลื่อนอ่านรายละเอียดต่างๆนะครับ แล้วก็กดลงทุนนะครับ โอเคนะครับ เขาขึ้นว่าคุณยังไม่ได้ตั้งรหัสผ่านกองทุน กรุณาตั้งรหัสผ่านกองทุนก่อน อ่ะ ก็คือรหัสผ่านการถอนเงินนั่นแหละนะครับ โอเค เราก็ตั้งไปนะครับ เป็นตัวเลขก็ได้ หรือว่าตัวอักษรก็ได้นะครับ อ่ะ โอเคครับ หลังจากที่เราตั้งเสร็จ เราลองมากดลงทุนอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่า ดูรายละเอียดต่างๆนะครับ โอเค แล้วเราก็กรอกรหัสผ่านที่เราไปตั้งมาเมื่อกี้นี้นะครับ เราก็กดลงทุนได้เลยครับ อ่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ลงทุนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันก็จะขึ้นแบบนี้เนาะ อ่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ แต่ก็ที่รู้ๆเนี่ยเราทำการลงทุนไปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ ก็ยอดเงินก็ถูกหักไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการถอนเงินกันนะครับ การถอนเงินนะครับ เขาระบุไว้ว่าการถอนเงินขั้นต่ำเนี่ยก็คือ ห้าร้อย บาทนะครับ ใช้เวลาในการถอนเนี่ยประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็เพื่อนๆสามารถมาอ่านรายละเอียดต่างๆได้นะครับ โดยการที่เราเนี่ยกดไปที่รูปหัวคนตรงนี้นะครับ อ่ะ หลังจากกดเข้ามามันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้นะครับ มันจะมีเป็นรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับเอ่อการถอนการฝากการเพิ่มบัญชีธนาคารอะไรแบบนี้นะครับ สามารถมาเลื่อนอ่านดูได้นะครับ โอเค แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการเพิ่มบัญชีธนาคารสำหรับเวลาจะถอนเงินกันนะครับ ก็กดไปที่ตรงนี้เลยนะครับ ข้อมูลบัตรธนาคารนะครับ อ่ะหลังจากกดเข้ามาก็มันจะมีให้เลือกบัญชีธนาคารนะครับ บัญชีธนาคารก็มีตามนี้เลยนะครับ ก็เลือกตามที่เพื่อนๆใช้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของอันล่างก็กรอกเป็นหมายเลขบัญชีไปนะครับ อ่ะหลังจากที่เรากรอก แล้วก็กดยืนยันนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับการเพิ่มบัตรธนาคารนะครับ โอเคครับ ก็เป็นประมาณนี้นะกันนะครับสำหรับเว็บไซต์ลงทุนเว็บนี้นะครับ ฝากไว้เนาะสำหรับใครที่เป็นสายลงทุนแล้วก็สามารถรับความเสี่ยงในการลงทุนได้นะครับ ก็ลองมาสมัครลองมาเล่นกันดูนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ลงทุนเนี่ยแนะนำให้ลงทุนตามที่เรารับความเสี่ยงไหวนะครับ เผื่อเว็บปิดไปเนี่ยเราจะได้ไม่เดือดร้อนนั่นเองนะครับ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ